เมื่อพูดถึงการเป็นศูนย์กลางการเงินโลก จีนกำลังทำให้ทั้งโลกเห็นว่าการเป็นเมืองเสรีไม่ใช่เงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับฮ่องกงมีการเปลี่ยนแปลงทางกลยุทธ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นในเมืองฮ่องกงที่กำลังหันไปสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับตะวันออกกลางเพื่อลดการพึ่งพาชาติตะวันตกการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ชาติตะวันตกกลัวว่ากฎหมายความมั่นคงใหม่ของจีนอาจกระทบสถานะศูนย์กลางการเงินของฮ่องกง ผู้นำฮ่องกงเชื่อว่าเมืองสามารถเจริญรุ่งเรืองได้โดยไม่จำเป็นต้องยึดถือค่านิยมประชาธิปไตยแบบตะวันตกเพื่อดึงดูดการลงทุนใหม่ฮ่องกงได้ส่งเสริมความเป็นมิตรต่อชาวมุสลิมและจัดตั้งองค์กรไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประเทศตามแนวทางของจีนมัสยิดจาเมีย เจมีอมอส มัสยิดเล็กๆที่อยู่ในฮ่องกงได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง มัสยิดนี้สามารถรอดพ้นการถูกรื้อถอนโดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งสาเหตุหลักอาจเป็นเพราะประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าความมง หามทางสถาปัตยกรรม มัสยิดจาเมียเป็นมัสยิดสีเขียวอ่อนดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือภาพเก่ามีส่วนโค้งปลายแหลมและยอดมินาเรตเล็กๆแม้ว่าจะถูกอาคารสูงระฟ้ารายล้อมแต่มัสยิดยังคงให้บรรยากาศที่เงียบสงบแบบหมู่บ้านมัสยิดแห่งแรกถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เพื่อรองรับพ่อค้าและทหารจากอินเดียในยุคที่ฮ่องกงเพิ่งก่อตั้งเป็นอาณานิคมภายใต้การปกครองของอังกฤษในเมืองฮ่องกงที่มีการรื้อถอนและก่อสร้างใหม่ตลอดเวลามัสยิดจาเมียได้รอดจากการทุบทิ้งเพราะมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์และประวัติศาสตร์ ซับซาลีข่านชายชราผู้มีพ่อเป็นชาวปากีสถานและแม่เป็นชาวจีนอาศัยอยู่ในบริเวณมัสยิดแห่งนี้มานานกว่า เจ็ดสิบ ปีกล่าวว่าตะวันออกกลางคือแหล่งเงินทุนในมุมมองของเขาการหาตลาดใหม่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังทำสงครามภาษีและชาติตะวันตกก็ยังคงปล่อยข่าวลือว่ารัฐบาลฮ่องกงจะล่มสลายระบบกฎหมายคอมมอนลอว์ของเมือง ในย่านศูนย์กลางธุรกิจของฮ่องกงนักการทูตจากตะวันตกมองว่าสถานการณ์ยังร้ายกว่านั้นรายงานล่าสุดของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่ากฎหมายความมั่นคงที่ประกาศใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แรงกดดันจากปักกิ่งได้สร้างความกังวลในหมู่นักลงทุนมีคำนิยามที่กว้างและคลุมเครือเกินไปสำหรับคำต่างๆเช่นจารกรรมความลับของรัฐและการแทรกแซงจากต่างชาติสหภาพยุโรปก็แสดงความกังวลต่อความสามารถของฮ่องกงในการรักษาความน่าดึงดูดในระยะยาวในฐานะศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศ การเน้นเรื่องธุรกิจของฮ่องกงไม่ใช่เรื่องบังเอิญฮ่องกงพยายามรักษาบทบาทของตัวเองในฐานะประตูสู่ตลาดเสรีของจีนแผ่นดินใหญ่และยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินอันดับสามของโลกฝ่ายตะวันตกมองว่าฮ่องกงมีทางเลือกเพียงสองทางคือฮ่องกงจะรักษาสถานะเอเชีย เอส World City ไว้ได้ก็ต่อเมื่อยังคงรักษาสิทธิพื้นฐานและหลักนิติธรรมที่มีมาตั้งแต่สิ้นสุดการปกครองของอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จีนเคยให้คำมั่นว่าจะคงไว้ภายใต้หลักหนึ่งประเทศสองระบบแต่หากละทิ้งสิ่งเหล่านี้ฮ่องกงก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นเพียงเมืองหนึ่งของจีนแอร์ ผลดินใหญ่และสูญเสียเอกลักษณ์พิเศษของตัวเอง รัฐบาลฮ่องกงมักกล่าวหาว่าผู้วิจารณ์ต่างชาติโกหกเรื่องการสูญเสียเสรีภาพและยืนยันว่าหลักหนึ่งประเทศสองระบบไม่ได้หายไปแต่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้เมืองมีความปลอดภัยและมั่นคงมากขึ้นผู้นำฮ่องกงมีเหตุผลใหม่ในการโต้ตอบว่าฮ่องกงสามารถเจริญรุ่งเรืองได้โดยไม่ต้องยึดตามค่านิยมประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมเขายกตัวอย่างว่าแม้เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วผู้จัดการกองทุนตะวันตกบางรายเคยประกาศว่าจีนไม่น่าลงทุนแต่ไม่นานมานี้พวกเขากลับทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เข้าซื้อหุ้นของบริษัทจีนชั้นนำที่เข้าตลาดในฮ่องกง ในการแข่งขันระยะยาวระหว่างสหรัฐและจีนฮ่องกงเริ่มขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของตัวเองออกไปผู้นำฮ่องกงเดินทางไปเยือนประเทศในอ่าวอาหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคอื่นๆเพื่อเชิญชวนบริษัทขนาดใหญ่นักลงทุนและกองทุนครอบครัวเข้ามาลงทุนฮ่องกงออกพันธบัตรอิสลามสุขะและนำเสนอระบบกฎหมายและบริการทางการเงินของตัวเองให้ประเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road ของจีนใช้ประโยชน์ผู้เชี่ยวชาญในฮ่องกงกล่าวว่าเขากำลังช่วยเหลือผู้ประกอบการจีนที่ต้องการขยายธุรกิจและระดมทุนในตะวันออกกลาง เมื่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเปิดตัวองค์การระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ International Arbitration Mediator ที่ตั้งอยู่ในฮ่องกงนักการทูตจากตะวันตกกลัวว่าจีนกำลังใช้มันเพื่อผลักดันรูปแบบการปกครองที่ตัวเองต้องการจีนเสนอแนวทางที่เน้นผลประโยชน์และความยืดหยุ่นแทนที่จะอิงกับสิทธิทางกฎหมายแบบตะวันตกจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงกล่าวว่าสถาบันใหม่นี้มีความสำคัญเทียบเท่ากับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและศาลอนุญาโตตุลาการในกรุงเฮกประเทศ